แค่เพลงเปิดก็ไม่น่าไว้ใจแล้ว และกล้องแม่งเจิกให้กูด้วย ทรงดูก็รู้ว่าต้องมีความลับซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ จักรยานเสียวๆ และภาษาที่ให้เลือก มีทุกภาษา ยกเว้นภาษาไทยอีกแล้วลูกไม่น้อยจริงๆ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Newspaper Day ครับ เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ กับงานพาร์ทไทม์นะครับ ส่งหนังสือพิมพ์ไปตามบ้านต่างๆ ก็ดูเป็นงานปกติทั่วไป จนกระทั่งเราเริ่มสังเกตเห็นว่าเหล่าชาวบ้านในละแวกนี้ที่เคยดูปกติดี ก็เริ่มทำตัวแปลกๆ เหมือนมีความลับสักอย่าง และต่อมนักสืบของเราก็เริ่มทำงานครับ เราต้องหาความจริงให้ได้ว่า พวกเขาปกปิด พวกเขาปิดบัง พวกเขาหลบซ่อนอะไรไว้ และนำเรื่องนี้มาตีแผ่ให้จงได้ Newspaper Day ครับทุกคน ลุย มาถึง ก็อยู่ในห้องเรียน โอ้ยเสียงมันกระเสามาก ตัวเอกชื่อเดวิดมั้งครับถ้าจำไม่ผิด โอเคแล้วฉันต้องยังไง ฉันเพื่อหลับไปอีกแล้ว <laughs> ต้องกระเสาให้เข้ากับตัวละครหน่อยสิ ง่วง เสียว <laughs> ไม่น่าใช่ เราเป็นเด็กหลังห้องนะครับนะ แต่ห้องมันมีเด็กเรียนน้อยมากเลยครับ9 คนเองเหรอ มีลูกโลกน่าอัศจรรย์ของเพื่อนตรงนี้อยู่คนหนึ่ง โต๊ะเรียนแบบนักเรียนไทยเลยนะครับที่รู้สึกว่าถ้าเกิดมองดีพวกใต้โต๊ะต้องเลยไม่ค่อยดีซุกไว้อยู่แน่ด้วย ครับ ทีวีเปิดติดเอง รายงานข่าวด่วน กูควรตั้งใจดูใช่ไหม ข่าวด่วนวันนี้ ครับว่า
Two bodies were found on the main street Northway. It was discovered that they were two men of approximately 25 years old.
ศพสอง ศพถูกพบอยู่บนถนนทางเหนือ พวกเขาถูกพบว่าเป็นชายสอง
They were brutally stabbed and abandoned in the middle of the street, and unfortunately for the community, a 15-year-old boy, named Nick, has disappeared altogether.
คนอายุประมาณ 20 ถูกแทงอย่างสาหัส และทิ้งไว้ กลางถนน และก็มีเด็กชายอายุ
His parents mentioned that he went to school and did not return home.
15 ชื่อนิกหายตัวไป
They are desperate for any news.
พ่อแม่ ของเขาบอกว่าเขาไปที่โรงเรียนแล้วก็ไม่กลับบ้านมา
If you have information, please report it to the authorities.
ตอนนี้พวกเขาทุกข์ใจอย่างมาก เกิดใครมีข้อมูลโปรดติดต่อกลับโดยทันที ติดต่อหาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง โอ้ย เรื่องราวน่ากลัวแบบนี้เกิดขึ้นในละแวกบ้านเราได้ยังไง โอ้ย เอาเป็นว่ารีบกลับบ้านดีกว่า กูอาจจะใช่ไหมเนี่ย มาแล้วครับ เราออกมาจากโรงเรียนมึงอยู่สุดถนนเลยเหรอ โคตรเส้นใหญ่นะครับ เอาโรงเรียนมาอยู่สุดถนนได้เนี่ย แล้วอยู่ที่ว่า ฉันต้องปั่นจักรยานกลับบ้าน จักรยานมึงมีร่องให้เสียบ มึงไม่เสียบด้วยมึงมาจอดที่เสาอย่างนี้ดีไม่โดนขโมย โซ่ก็ไม่คล้อง อ๋อชิบหาย กด F เพื่อ Center View กด Space Bar เพื่อเบรก กด E เพื่อลงจากอ๋อ ลงจากจักรยานได้ ดีครับ แล้วคือ อ๋อขณะปั่นจักรยานเราหันได้ แล้วก็เอ๊ะอะไรมันมี ลากอะไรหลังจักรยานด้วยอ่ะเป็นเทรลจักรยานเหรอครับการหลงเหรอครับเอาไว้ดูมั้งครับว่าเรามาจากไหนเวลาปั่นจักรยานหัวมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับไม่ต้องแปลกใจภาพมันเหมือนเอาโฟกัสนะ เหมือนแบบมองไม่ค่อยเห็นอะไรที่ไกลๆหน่อยแล้วผมเข้าไปในร้าน อันนี้ร้านอะไรอ่ะสะดวกซื้อเหรอครับ น่าจะใช่เข้าได้ไหม B&J เหรอเข้าไม่ได้แล้วมึงจะสร้างทำไมถ้าแม่กูเข้า What the อ่ะปั่นตามทางครับตามนั้นก็ตามนี้ตามนี้ก็ตามนั้นไป เฮ้ยบ้านก็อยู่สุดถนนเหมือนกันเหรอเหมือนแม่จะอยู่บ้านนะสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่อยู่บ้านโอ้คุณแม่กูอยู่นั่นไงนั่งดูทีวีอยู่ สวัสดีครับ ไงลูกโอเคหรือเปล่าลูกได้ดูข่าวในทีวีไหมใช่ครับแม่รู้สึกว่าแถวบ้านเราเริ่มมีเรื่องเกิดขึ้นบ่อยแล้วนะ ฉันควรจะไปนอนนะพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่ต้องออกไปส่งหนังสือพิมพ์จะได้มีแรง แล้วคือฉันต้องนอนห้องไหนอ่ะห้องนี้ หรือห้องนี้ อ๋ออันนี้คือห้องน้ำห้องน้ำใหญ่อะเนี่ยถ้าเทียบกับขนาดบ้านงั้นแสดงว่าเรานอนกับแม่เหรอหรือว่าแม่นอนห้องโน้น เอาใครดำๆแม่งมาโผล่ที่หน้าต่างกูมึงเป็นใครมึงมาจากไหนมึงต้องการอะไร เรียบร้อยเลยโดนผีดำๆมาโผล่ชะโงกยังโพเพหัวค่ำจริงๆก็ไม่ควรออกมาดูนะครับแต่ว่า ถ้าเราเป็นเด็กผู้ชายไอ้วัยรุ่นจริงๆอ่ะ เราก็น่าจะสดประมาณนึงนะครับในความว่าสดในที่นี้หมายถึงว่าน่าจะแข็งแรงประมาณนึงนะครับ ก็อาจจะพอเอาตัวรอดในสถานการณ์พื้นฐานได้อยู่นะครับนอกจากว่าฝั่งนั้นมันจะมีอาวุธนะครับได้เวลาไปทำงานแล้วฉันต้องไปส่งหนังสือพิมพ์วันนี้ให้กับเพื่อนบ้านในละแวกนี้ฉันควรไปเริ่มต้นที่คุณจอห์นสัน คุณจอห์นสันอย่างนั้นเหรอฉันควรจะไปที่บ้านหลังแรกทางซ้ายตรงร้านค้า ร้านค้าเปิดไฟแล้วครับผมว่าอ๋อนี่ไงมันเปิดแล้วตรงนี้ไปได้ มีคนอยู่ตรงนี้สวัสดีครับพี่ชายขึ้นรถไปแล้ว ฉันควรทำงานให้เสร็จก่อนมาช็อปนะ คนเสื้อสีน้ำเงินพุงพุยพุยขับรถกระบะสีอิฐ ผมไม่รู้นะครับแต่เราต้องช่างสังเกตนะครับนะ ซึ่งบ้านหลังแรกทางซ้ายเป็นบ้านของคุณจอห์นสัน อ๋อเคาะตรงนี้เนาะอรุณสวัสดิ์ครับคุณจอห์นสันผมเอาหนังสือพิมพ์มาให้นะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะฉันหวังว่าเธอจะรู้สึกสบายใจดีในละแวกบ้านแถวนี้
ใช่ครับผมชื่อว่าเดวิดผมเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนใหม่แล้วก็ส่งหนังสือพิมพ์คือกดส่งยังไงอะเมาส์ cursor หายไปไหนอะ Enter เหรอ อ๋อใช้กดปุ่ม Enter ในการกดส่งเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่มช่วงหลังมาเนี่ยนะแถวนี้มีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นระมัดระวังตัวตอนกลางคืนด้วยนะขอให้โชคดีล่ะ
บ้านหลังต่อไป คุณและคุณนายโรบินสัน หลังนี้มั้งอรุณสวัสดิ์ครับคุณนายโรบินสันผมเอาหนังสือพิมพ์มาให้นะครับขอบคุณมากเลยนะหนูเราจะได้รู้ว่าแถวนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคือคนแถวนี้ติดตามข่าวสารผ่านหนังสือพิมพ์เหรอครับอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์อะไรครับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเหรอบ้านหลังต่อไปคือคุณสมิธนะครับนะอรุณสวัสดิ์นะครับคุณสมิธผมเอาหนังสือพิมพ์ของสัปดาห์นี้มาส่งให้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะเด็กหนุ่ม ฉันหวังว่าเธอจะมีวันที่ดี
ตามนั้นนะครับแม่งพออ่านไม่จบมันก็ปิดประตูแล้วอะบ้านหลังต่อไปคุณโรเบิร์ตคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังที่ไกลที่สุดอยู่สุดถนนนี้ โรเบิร์ตเหรอ โอเค โอ้ไกลด้วยเหมือนจะมีใครมาวิ่งไล่เพราะว่าแต่เราปั่นจักรยานนะครับถ้าวิ่งตามก็ลำบากอยู่ นะครับนะ หลังไหนวะ มีทั้งซ้ายและขวา กูว่าหลังนั้นแล้วทางนี้คืออะไรอ่ะ ใจก็อยากออกนอกลู่นอกทางตันแล้วมึงจะใส่มาทำเพื่อถ้าตันแล้วไปไม่ได้มึงจะเปิดทางไว้ทำไม เงาเนี่ยมันเหมือนมีใครแบบนั่งซุ่มอยู่บนต้นไม้เลยวะผมขอเช็คหน่อยซิว่าตัวผมมีเงาป่ะ อย่าบอกนะว่ามีแต่เงาจักรยาน ไม่ หรือจริงๆแล้วฉันคือผี เรียบร้อยเลยมันเหมือนคนนั่งซุ่มอยู่บนต้นไม้จริงๆนะครับเนี่ย หรือมีวะ ไม่รู้นะครับบ้านหลังสุดท้าย ก๊อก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  กล้องดูดๆแบบนี้ ไม่มีใครออกมาเปิดประตู หันไปเจอ นั่นไงกูว่าละสวัสดีพี่หนวด คุยด้วยว้าวคุณทำผมตกใจหมดเลยขอโทษทีนะไอ้หนูฉันเห็นว่าเธอกำลังมาจากไกลๆแล้วแต่ฉันก็เลยออกทางประตูหลังมาขอโทษที่มาช้านะนี่เธอคือเด็กส่งหนังสือพิมพ์เหรอใช่ครับผมเพิ่งจะมาอยู่แถวนี้ครับก็เลยมารับงานส่งหนังสือพิมพ์นี่ด้วยยินดีที่รู้จักนะเด็กน้อย หวังว่าจะได้เจอเธอบ่อยๆนะ หันหลังปิดประตูโคตรเท่ ฉัน ควรไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อ งานวันนี้จบแล้วมีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็คือคุมในพื้นที่เลยนะครับ ถือว่าละแวกบ้านนี้ต้องมาซื้อที่นี่ทั้งหมดสวัสดีครับ ระบบเปิดประตูอัตโนมัติพร้อมกับใครก็ตามที่ยืนจ้องเราอยู่สวัสดีครับอยากซื้อมันฝรั่งแผ่นห่อนี้หน่อย สวัสดีจ้าทั้งหมด $2.99 ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณครับ ไดอะล็อกมึงหุ่นยนต์คุยกันมากๆเอาประตูปิดเปิดหลอนหลอนเลยประตู ปล่อยฉันไปแกทำอะไรฉันน่ะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ คุณลุงแกมาด้อมๆมองๆอะไรวะ เด็กหายตัวไป4 คนในแถบนี้ฉันควรจะระวังตัวให้ดีฉันควรจะรีบกลับบ้าน คุณลุงคนนี้ ไม่ใช่คุณลุงจอห์นสันป่ะคนนี้จำไม่ได้ เอาเป็นว่าปั่นจักรยานมึงอย่ามานะคุณลุง ถ้ามึงเป็น คุณปู่สปีดขึ้นมาเนี่ยกูกรี๊ดเลยนะ เริ่มมืดแล้วแฮะฉันควรจะกลับบ้าน สวัสดีครับสวัสดีจ้ะลูก ไปทำงานมาเป็นไงบ้างก็ดีนะครับแต่ผมค่อนข้างกังวลเรื่องโปสเตอร์ที่ว่าเด็กหายเมื่อวานผมเห็นคนแปลกๆมาอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนผมด้วยเราคุยเรื่องคนแปลกๆที่หน้าต่างห้องนอนดีกว่าอย่าห่วงไปเลยจ้ะลูกบางทีลูกอาจจะแค่คิดไปเองละมั้งลูกกินข้าวหรือยังแต่ผมมั่นใจว่าผมเห็นจริงๆนะแม่ผมไม่ได้หลอนไปเองใช่ครับผมซื้อมันฝรั่งแผ่นกินไปหน่อยแล้วแต่ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้หลอนไปเองนะ แม่คิดว่าทีวีมันอาจจะทำให้สถานการณ์ตึงเครียดอะทำให้ลูกอาจจะหลอนๆไปผมเหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวผมไปพักหน่อยดีกว่าปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์5ฉบับมันนะเหนื่อยวันนี้วันใหม่ได้เวลาทำงาน เรียบร้อยเลยครับกดไหมไม่กด <laughs> รอหม่อมแม่มากดให้อย่างนั้นเหรอเอาเป็นว่าก็ดี อันดับแรกต้องไปที่บ้านของคุณแซนเดอร์ บ้านแซนเดอร์คือบ้านใครอะครับไม่ได้เรียกว่ามิสเตอร์หรือมิสซิสด้วยนะครับเป็นแค่แซนเดอร์เฉยๆบ้านแซนเดอร์คือบ้านไหนอะไปบ้านเราไม่ได้ส่งเมื่อวานคือหลังนี้กับหลังนี้นะครับสองหลัง คุณลุงคนเมื่อวานป้าที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออรุณสวัสดิ์นะครับคุณแซนเดอร์ผมเอาหนังสือพิมพ์มาให้
ขอบคุณนะหนุ่มน้อย ขอให้โชคดี
บ้านหลังต่อไปบ้านคุณทอมสัน อรุณสวัสดิ์นะครับคุณนายทอมสันนี่คือหนังสือพิมพ์ครับขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเธอเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนใหม่ใช่ไหมยินดีต้อนรับนะขอบคุณมากเลยครับคุณนายทอมสัน ก็ดูเป็นย่านที่มีแต่คนแก่นะครับนะต่อไป คุณโรเบิร์ตมันต้องจำชื่อป่ะกูก็จำไม่ค่อยได้ด้วยสิคนนั้นแซนเดอร์คนนี้ทอมสันคนแรก ช่างแม่งเป็นย่านที่มีแต่คนแก่เหมือนอยู่เกษียณกัน แต่เด็กๆหายไปหมดเลยอย่าบอกนะไอ้พวกเนี้ยมันมีลับลมคมใน แต่บ้านหลังนี้ไม่เปิดไฟนะ จักรยานกูแม่งอันนั้นไปละ ใช่ปะวะ โอ้ใช่เหรอขออนุญาตไปตั้งจักรยานแป๊บ กูว่ามันต้องมีเหตุสักอย่างขอตั้งจักรยานให้อยู่ในสภาพพร้อมออก พร้อมสยายปีก ถ้ากูวิ่งไปกูขึ้นปุ๊บกูไปได้เลยโอเคได้อยู่ครับ แม่ง jump scare ใส่หลังกูอีกป่ะโอ้ไม่เนี่ย ประตูแง้ม เป็นกูกูก็ไม่เข้าเฮ้ยตกใจอะไรกูหันหลังพอดีอ๋อโอเคครับมีการซุ่มโผล่เหรออ๋อคุณโรเบิร์ต ผมอะเอาหนังสือพิมพ์มาให้ครับ เธอนี่เองเดวิดขอโทษทีนะที่ทำให้เธอตกใจพอดีว่าฉันดูข่าวก็เลยกลัวเรื่องที่ว่ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นข้างนอกน่ะส่งหนังสือพิมพ์กับอย่ากังวลไปเลยครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ผมก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันส่งหนังสือพิมพ์กับส่งเงียบๆเราพูดถึงแม่แล้วกันขอบคุณนะครับผมจะพยายาม ไม่กลัวรอบหน้าคือเจอเขาจะได้ตกใจทุกครั้ง ไว้เจอกัน รอบหน้ากูว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ กูว่ากูโดนแน่ๆ แปลกจัง ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยบอกชื่อฉันกับเขาเลยนะเขารู้ได้ยังไง นั่นสิเฮ้ยใครน่ะ เฮ้ยคนช็อปเต็มเลยครับ นี่นายได้ตามข่าวบ้างไหมอ่ะพวกเขาเจอเสื้อยืดตกอยู่ที่เกิดเหตุด้วยนะบางทีในไม่ช้าอาจจะสามารถระบุตัวเจ้าฆาตกรนั้นได้ก็ได้โอ้ก็ดีเลยอะสิแต่ฉันก็กังวลอยู่นะอย่างนี้ฆาตกรมันก็จะรู้ตัวแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นนะสิไม่แน่คนอาจจะเริ่มหายตัวไปมากขึ้นก็ได้แต่จากที่ได้ยินในข่าวก็รู้แค่ว่าเสื้อที่ตกอยู่ที่เกิดเหตุคือเสื้อสีแดงและเหมือนจะเป็นไซส์ผู้ใหญ่นะเสื้อสีแดงไซส์ผู้ใหญ่แล้วคือกูจะแยกแยะคนดีคนเลวจากการใส่เสื้อสีแดงไซส์ผู้ใหญ่เหรอ ได้เวลากลับบ้าน แม่น่าจะกลับมาพรุ่งนี้คืนนี้ต้องอยู่คนเดียวเอาหรอ แล้วกูจะโอ้เรียบร้อยปั่นจักรยานแบบ <laughs> จักรยานแบบถือถ้วยมาม่าอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ปั่นไปใช้ช่วงตัวในการควบคุมการหันเหรอเมื่อก่อนผมปั่นจักรยานแบบปล่อยมือโหดมากเลยนะครับจนกระทั่งล้มหน้าหอนาฬิกาหลังจากนั้นมันก็จะอายโคตรๆเพราะคนร้านข้าวมันไก่มองเต็ม <laughs> แล้วฉันก็ไม่ปล่อยมือจากแฮนด์จักรยานอีกเลยตอนนั้นปั่นแบบ สยายปีกทุกคนดูความงดงามของฉันสิและแหก <laughs> แหกแบบแหกร้องเอ๋งอ่ะจนกระทั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นต้องมาแบบไอ้น้องเป็นไรไหมช่วยดึงขึ้นให้หลังกูนี่แทะแทะแทะอ่ะร้านข้าวมันไก่แม่งมองกูแบบอายชิบหายอ่ะตอนนั้นยังดีเป็นตอนเด็กนะครับเลยไม่เท่าไหร่เรียบร้อยเลยความทรงจำอันฝังใจ ให้ตายเถอะนะก้มหน้าก้มตากินข้าวมันไก่ต่อไปมองกูทำไม <laughs> เรียบร้อยเลยเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบแหมข้าวมันไก่ไม่มีหนังวันนี้อร่อยเป็นพิเศษมีเด็กเจ็บตัวให้ดูด้วย แล้วอยู่บ้านคนเดียวคืนนี้น่าจะลำบากอยู่นะ เที่ยงคืน41นาที เสียงคนเคาะแบบนี้ เป็นกูกูไม่ออก เว้ย เชี่ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันไม่อยู่แน่ๆฉันต้องออกไปข้างนอกไปขอความช่วยเหลือฮะ เสียงคนปีนเข้าเหรอ ใครเข้ามา ใครเข้ามาจักรยานกูไม่ได้จอดในสถานะพร้อมเลี้ยวด้วยสิ ไปร้านสะดวกซื้อก่อนไหมแต่น่าจะไม่ได้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้ตำรวจมาเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้า กูต้องตามหรือกูต้องไปไหนอ่ะ ตำรวจไปนู่นละ ร้านสะดวกซื้อก็เหมือนจะปิดแล้วด้วย มึงไม่เซเว่นเลยอ่ะไม่24 ชั่วโมง7 วันเลยตามรถตำรวจไปเหรอ แล้ว คือยังไงอ่ะ เราตามไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วกูไม่มีมือถือเล่นเหรอ ไม่คิดจะอะไรเลยเหรอแล้วตำรวจไปไหนอ่ะ เราตำรวจไปไหนอ่ะ เอ้า ไปไหนอะตำรวจ หลังนี่ก็ไม่น่าใช่ป่ะ คืออะไรอ่ะมันเหมือนมันมีไฟเปิดหน้าบ้านด้วยอ่ะทรงเหมือนฉันต้องไปขอความช่วยเหลือบ้านหลังนี้เหรอหรือผมต้องเลือกว่าผมจะไปขอความช่วยเหลือบ้านหลังไหนเหรอเหมือนประมาณว่าผมเคาะทุกบ้านแล้วไม่มีใครตอบไปจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังสุดท้ายป่ะผมลองไปเช็คก่อนนะครับว่าผมเคาะได้ทุกบ้านหรือเปล่าถ้าแสดงว่าบ้านที่ปิดไฟไม่ได้จนกระทั่งบ้านหลังนี้เปิดไฟเอาไว้เพื่อล่อผมอย่างนั้นเหรอ กูก็เป็นแค่ อะไรนะครับแมลงตัวน้อยๆที่เห็นแสงไฟและขอเข้าไป สยายปีกให้ปีกมันวาวแล้วก็ตกตายกลายเป็นปวกงั้นน่ะเหรอไหนลองดิ บ้านหลังนี้ก็ได้ ผมว่าผมต้องไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนั้นแน่เลยอะ มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอความช่วยเหลือไม่ได้ ครับแสดงว่าต้องไปบ้านหลังนั้นแหละไปให้พี่เขาแบบ <laughs> เด็กน้อย ฉันรอเจอเธออยู่พอดีเลยอย่างนั้นน่ะ ให้เกมมันจะ bad end เหรอ กูต้องมอบขนาดนั้นเลยเหรอ ให้ตายเหอะนะปกติก็ไม่ได้ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มันต้องยากหน่อยสิของแบบนี้ดูจากรอยจักรยานก็รู้ว่ากูมาหาพี่เขาบ่อยแค่ไหนอ่ะทำให้การจะมีน้ำหนักแล้วเนี่ยแบบเนี้ยมาหาถึงบ้านแบบนี้เนี่ยบ้านมันเปิดไฟไว้เลยอ่ะไอ้บ้านแม่งแง้ม บ้านแม่งแง้ม แปลกจังทำไมประตูแง้มไว้ตอนนี้ล่ะ ฮะเป็นบ้านด้วยที่มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย อุ้ยกางเขนกลับหัว กางเขนกลับหัว แล้วกูจะเข้ามาดูทำไมไม่ใช่เรื่องของกูแล้วเนี่ยแล้วคือยังไงอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ โอ้ห้องใต้ดินสะ ข้างบนขึ้นไม่ได้ มีอะไร ตู้เย็นเก่าๆ ห้องเก็บของเก่าๆ มามอบถึงที่อ่ะคุณแล้วกูต้องอยากรู้ในการไปดันเจ้าชันที่มันขวางทางอยู่แล้วก็จะเห็นว่าเด็กที่หายตัวไปอยู่ในบ้านหลังนี้ฉันก็ต้องรีบหนีไปเพื่อฟ้องตำรวจถ้าฉันหนีไม่ทันก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไป ทรงนั้นแน่เลย โอ้โหแม่ง อ่ะตามเกมแต่ตาม logic ไม่ใช่นะครับเอาเรียบร้อยกูโดนละ มืดชะมัดฉันต้องมีไฟฉายแล้วจะไปหาไฟฉายจากไหนเล่าไฟฉายไหนวะ หาไม่เจอตุ๊กตาหมีไฟฉายปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ อ๋อ ทำไมเปิดลิ้นชักแล้วมีเสียงนั้นน่ะ อ๋อนี่ไง หยิบไม่โดนด้วยแม่งเล็งยาก กด F ทุกเปิดโอ้ไฟฉายมึงแรงสูงมากๆปิดกับเปิดเหมือนกันเลยอ่ะมันใช่เรื่องที่กูต้องเผือกไว้เนี่ย คนจะเข้าบ้าน มาขอความช่วยเหลือมาบ้านคนน่าสงสัยแล้วก็เจอเรื่องราวแปลกๆก็เลยเข้าไป พร้อมกับไฟฉายในบ้าน แล้วคือ ไม่ใช่เรื่องของกูเลยนะเนี่ย บ้านสุดท้ายท้ายซอย แล้วทำไมทางมัน โอ้โหทางมันโคตรใช่กูโดนแน่ๆกับดักคนขี้สงสัยกูโดนแน่ๆฉันต้องเปิดประตูบานนี้ต้องหากุญแจบ้าบอชิบหายต้องหากุญแจด้วยโอ โอ้อยากรู้เกินเบอร์ไม่ใช่เรื่องของกูเลย เอ๊ะฉันเพิ่งสังเกตเห็นว่าเก้าอี้มันโยกเยกเอง อย่างนี้ต้องเข้าไปลองดู กูก็ไร้ร่างกายเพราะกูก็เป็นไฟฉายลอยได้ยิงบีมใส่เลย ปีศาจเหรอ อะไรก็แล้วแต่ กางเขนสเปะสปะ ผมมีกุญแจแล้ว ผมเจอกับอะไรอยู่ เอ๊ะ อ๋อแมวกูกำลังมองว่าก้อนอะไรดำๆวะมีลิงด้วยเหรอ แมวดำน่ารัก ทำไมต้องแมวดำอ่ะได้กุญแจแล้วความลับ เราจะเป็นคนที่ถูกขังในนี้อีกหรือไม่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย1 2 3ตัดขามาเหรอ ร่างเด็กเหรอเนี่ยเล็กๆอันนี้คนโดนยืนอันนี้เท้าคน อันนี้กรงขังคนเยอะมากมีส้วมมีนั่น มีร่างเด็ก4คนพร้อมกับบุหรี่ที่เพิ่งจุดเมื่อเร็วๆนี้เครื่องมือทรมานมากมายตามหลักเห็นความจริงต้องรีบออก แล้วก็ต้องโดนดัก ไปไม่ถึงความจริง โดนแล้วครับขาออกโดนแน่ๆโดนแล้วครับโดนแน่ๆโดนแล้วครับโดนแน่ๆไม่มีทางรอดแน่นอนโดนที่มุมไหนมุมนี้ ไม่โดนมุมนี้ กัดฟันแน่นๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเผลอกัดลิ้นตัวเองมุมนี้ เฮ้ยเสียงแบบนี้แสดงว่ามันเฮ้ย แล้วคือยังไงอะ เอาโดนหักคอดังกรอบเลย มี ending เดียวเหรอ อ้าวมีเด็กรูปหล่อหายไปอีกคนนึง อะไรอะจบเนื้อเรื่องโดยได้ bad end คุณไม่เคยถูกพบอีกเลย เอ้า มี bad end แล้วมี good end เหรอ แล้วมันจะ good end ยังไงอะดูไม่น่าหนีรอดเลยอะ โอเค What แล้วจะไปสู้ยังไงอะ มันดักทางเข้าอะฉากจบดีเหรอดีแล้วมันเก็บยังไงอะกด play นี่คือไปเริ่มตรงไหนอะ เริ่มใหม่เหรอ เริ่มใหม่กูไม่เล่นนะเรียบร้อย <laughs> YouTube โอเคครับทุกคนขออนุญาตดู YouTube นะครับนะขอบคุณช่อง The Pool นะครับเขามีเล่นเป็น Good End Bad End เอาไว้ซึ่ง Good End ตอนโดนไล่ถ้าเราหนีทันมันจะได้ Good End ซึ่งก็ จะประมาณชิบหายกูกดเข้ามาตอนเลี้ยวผิดหัวเลี้ยวมึงก็ลุ้นแบบกูนะสิหลายหัวเลี้ยวเหลือเกิน นั่นแหละครับถึงตรงนั้นปั๊บผมตกใจ ผมหันหลังไม่ทันคนที่เขาหันหลังทันเขา reflex เร็วกว่าผม เมาส์เขาสะเดิดเขาตกใจจริงหรือเปล่าไม่รู้ฉันต้องซ่อนตอนนี้เอ้าเหรอ dialogue นี้ผมไม่ขึ้นไงผมตกใจ ไม่ <laughs> รู้จะไปทางไหนใจผมไม่แต่วิ่งออกนะไม่มีวิ่งเข้า ก็คือต้องมาซ่อนใต้เตียง แล้วกูไปปิดประตูตอนไหนอะ แล้วคือ มันจะ เป็นอย่างไร เข้ามาละ และอะไรคือเสื้อสีแดงในที่เกิดเหตุไม่เห็นจะแดงไหนเลยอะ เบาะแสที่คุยก็ไม่เห็นเกี่ยวข้องสักอย่าง เสื้อผู้ใหญ่สีแดงในที่เกิดเหตุ คือจังหวะที่มันกำลังดูกรงเราต้องรีบออกเหรอ ฉันว่านายต้องออกนะเพื่อน กูไม่รู้ตอนนี้กูเป็น naughty reaction อย่างแท้จริงแล้ว <laughs> ฉันว่าน่าจะใช่นะเพื่อน ออกเลยเพื่อนออกเลยออกเลย <laughs> ออกเข้าใจแล้วเวลาดูคนเล่นเกมมันลุ้นอย่างนี้นี่เองเรียบร้อยเลยตอนนี้ผมเป็นเย้ยเวลาผม คุณดูคลิปผมผมก็จะเป็นแบบนี้สินะ อ๋อโอเคครับ ดีครับดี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 สู้เขาเพื่อน แล้วนายจะหนีรอดยังไงอะ แล้วนายจะหนีรอดยังไง แต่นายดูมี step การวิ่งที่คมกว่าฉันนะ โอ้รถตำรวจอยู่แค่นั้น อ๋อ เท่านี้เองเหรอ เท่านี้นะ แล้วก็ตัดจบ Escape ได้ฉากจบดี ฉันเจอตำรวจอยู่ตรงถนน แล้วก็บอกพวกเขากับทุกสิ่งที่ฉันเจอ ในศาลคุณโรเบิร์ตสารภาพว่าเขาอยากพูดคุยกับลูกชายของเขาที่ตายไป ผ่านพิธีกรรมการบูชายัญ อ๋อ ก็เลยจับเด็กมาบูชายัญ เป็นไงครับทุกคน ผมเล่น Bad End ให้ดู แล้วผมก็เล่น Good End ให้ดู เล่นผ่านอะไร เล่นผ่าน YouTube <laughs> เรียบร้อยเลยกู แต่ก็ โอเค และนี่คือ Newspaper Day นะครับทุกคน เกมค่อนข้างจะ แข็งๆ ทื่อๆหน่อยนะครับนะ เป็นเกมแบบอาจจะมีกลิ่นอายของ Fears to Fathom อยู่บ้างนะครับนำเสนอความน่ากลัวของคนผ่านความเชื่อผ่านอะไรพวกนี้ แต่เกมแข็งปังเลยครับ mission ที่ทำก็ค่อนข้างแข็ง dialogue ของคนรายทางก็ค่อนข้างแข็ง ถ้าคนรายทางที่เจอเนี่ย เจอ10คน เจอคนแปลกๆสัก 3-4 คนเนี่ยมันจะเอ๊ะแล้ว อันนี้มันมีความแบบทุกคนแม่งดีหมดเลย แล้วก็แม่งมีตัวแปลกๆโผล่มาตัวหนึ่งโดดๆแล้วก็แบบกูว่ามึง <laughs> ซึ่งใช่ครับ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็เลยแบบถ้ามันมีความแบบหลายๆคนมาความน่ากลัวน่าขนลุกน่าสนใจนิดนึงก็โอเค แต่เกมไม่ได้แพงนะครับ ซื้อมาใน Steam ก็ถือว่าให้อภัยอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดขัดเกลาให้เกมมันดู ลดความแข็งกว่านี้ลงนะครับ มีความลื่นไหล มีความอะไรมากขึ้นก็น่าดีครับ ตอนจบก็2อย่างครับ รอดกับตาย และที่คนที่พยายามจะเข้ามาในบ้านเราอะครับ น่าจะเป็นไอ้เจ้านี่ป่ะ มันพยายามจะมาจับเราในบ้าน เราเลยมาที่บ้านมัน เพื่อดูความจริง แล้วมันก็มาตามจับเราในบ้านของมันเอง ก็เลยงงๆนิดหน่อยนะครับนะ คือจริงๆเราไม่ควรต้องมาบ้านมันตั้งแต่แรกนึกออกปะอุ๊ยคนร้ายฉันควรจะไปหาคุณลุงจอห์นสันที่ใจดี คุณนายโรเบอร์สันที่ดูเป็นมิตร หรือจะเป็นคุณนั่นคุณนี่คนนั่นที่ดูเป็นคุณปู่คุณย่าน่าจะสบายๆกูไปหาเลยพี่บ้านท้ายซอยลึกสุดของหมู่บ้านหนุ่มกำยำตัวโตๆกูสู้ไม่ได้กูไปบ้านหลังนั้นละกัน <laughs> มัน dead flag อ่ะมันปักหลังเต็มที่แล้วก็แบบอดใจไม่ไหวชีวิตต้องการความท้าทายไปสักหน่อยละกันอย่างนั้นหรอแต่ก็ดีครับสนุกดี เดวิดครับเด็กส่งหนังสือพิมพ์กับการเอาชีวิตที่เกือบจะไปทิ้งสนุกดีครับชอบกันไหมครับ <laughs> คุณอาจจะแบบเซ็งๆหน่อยแต่ก็อย่างน้อยกดไลค์คนละทีนะครับอย่างน้อยผมก็เล่นกันจนจบให้ได้ดูกันได้ ก็เกิดคิดว่าเพื่อนชอบก็แชร์ได้มีอะไรพูดคอมเมนต์กันก็ข้างล่างนะครับรอลงไปอ่านขอบคุณที่ support กัน Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยกูสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายครับเราไว้เจอกัน